ก็เอ่อทั่วไปเลยครับเดินเข้ามา casting ครับผมตอนนั้นอินกำลังจะจบปีสี่จากจุฬาครับก่อนหน้านั้นพอจะมีโอกาสบ้างที่ที่มีผู้ใหญ่มาทาบทามให้เล่นหนังเล่นโฆษณาอย่างเงี้ยแต่ว่าเราด้วยความที่เราเรียนสถาปัตย์เราก็เลยไม่ได้มีเวลาสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับแล้วพอพอเราจะจบเราก็ไม่อยากทิ้งโอกาสไปอย่างเงี้ยเราก็เลยลองเข้ามา casting ครับผมก็ได้เข้ามาเจอกับพี่ก้องพี่ชูเรื่องแรกเลยครับซีรีส์ผู้ชายมา cast เรื่องนี้ cast อยู่ครึ่งปีแล้วก็ได้เรื่องนี้มาครับก็ ผมตอนก่อนที่จะเป็นนักแสดงเตรียมตัวน้อยมากครับเพราะว่าตอนที่ cast ด้วยความที่มัน cast นานมากครับผมก็ cast ทิ้งไว้แล้วผมก็ไปเรียนต่อตอนปีสุดท้ายที่เกาหลีครับจนกระทั่งพี่พี่ก้องพี่ชูโทรกลับมาว่าเหมือนเราติดค่อยๆเข้ารอบอย่างเงี้ยเราก็ต้องบินไปบินกลับมา
อืม
จนจนได้ครับผมแล้วแล้วพอกลับมาปุ๊บก็เปิดกล้องเลยเพราะว่าเราไม่เพราะว่าเรากลับมาช้าแล้วไม่มีโอกาสก็ไปเตรียมตัวกันหน้าเซตครับก็พี่ชูใจดีส่งครูคือครูสอนการแสดงมาประกบหน้าเซตก็เลยประกบทุกซีนกันไปเลยครับผมชอบนะครับจากตอนแรกที่คิดว่าแค่ลองเฉยๆเนอะพอเข้ามาได้ได้เจอบทยากเลยอย่างบทภูผา
แล้วเป็นยัง
แล้วก็ได้มาเป็นบทร่าเริงอย่างนายธนูแล้วก็พ่อเพิ่มเองอย่างเงี้ยอินว่านั่นความเป็นนักแสดงมันมีเสน่ห์ในการทำความรู้จักกับตัวละครต่างๆเงี้ยครับผมก็ก็จากลองก็กลายเป็นชอบตอนนี้ก็เริ่มรักในอาชีพนี้แล้วเหมือนกันนะ มีครับก็ก็อย่างจริงๆผมเพิ่งได้ล่าสุดนี่ครับเป็นบทที่ผมเคยพูดว่าผมอยากได้เพราะว่าผมอยากลองเล่นเป็นคนที่เขาอ่ามีสอง character หรือว่าคนที่เขามีความคิดความอ่านที่อาจจะ ต่างกับคนทั่วไปที่คนไทยอาจจะติดเรียกว่าตัวร้ายอย่างเงี้ย ครับผมก็ก็เคยขอเล่นครับแล้วล่าสุดก็ได้เล่นครับอยากจะลองตีความออกมาอีกแบบนึงว่าเอ่อจริงๆแล้วทุกทุกคนน่ะมีความรู้สึกนึกคิดที่ต่างกันไม่ใช่ว่าเขาต้องร้ายอย่างเงี้ยอาจจะมีความเชื่อของเขาอย่างเงี้ยก็ก็น่าสนุกดีครับบทคีรีฮะ ก็ก็คงเป็นช่องเราเองครับก็ พี่ย่าครับพี่ย่าน่ารักใช่ฮะ
ทำไมอยากเล่นกับพี่ญาญ่า
อู้พี่ย่านี่นี่ ผมว่าที่สุดแล้วฮะเรื่องเรื่องการแสดงพี่เขาก็ต้องยกให้ที่หนึ่งเหมือนกันครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะได้เรียนรู้งานจากพี่เขาด้วยครับแล้วก็จะได้มีโอกาสเก็บตกฝีมือการแสดงของพี่เขามาใช้อย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีอยากจริงๆอยากลองหนังเหมือนกันครับเพราะว่าละครกับหนังเล่นกันคนละแบบเนอะถ้ามีโอกาสก็ถ้าได้เล่นหนังก็ดีฮะจ้างได้นะ <laughs> พ่อเพิ่มครับพ่อเพิ่มก็เอ่อไม่เหมือนกับภูผาเลยเพราะเพิ่มเป็นหนุ่มเรียบร้อยพี่ชูอยากให้เป็นเหมือนผู้ชายไทยในสมัยนู้นจริงๆที่มีความเรียบร้อยอยู่รำก็ได้ร้อยมาลัยก็เป็นอย่างเงี้ยก็ก็มีความยากนิดหน่อยครับผมเพราะว่าเราอาจจะไม่ใช่คนรำเป็นร้อยมาลัยเป็นก็โชคดีเหมือนเดิมครับได้กองดีเหมือนเดิมก็พี่ชูก็ช่วยแล้วก็สอนกันมาทุกฉากทุกซีนครับน่ารักเรื่องนี้ฮะ ก็ดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่าตอนเราเล่นเล่นทุกละครทุกเรื่องเนี่ยเราตั้งใจทำงานมากอยู่แล้วเอ่อเรารู้ว่ามันสนุกแหละแต่เราไม่รู้ว่าคนจะให้โอกาสเราหรือเปล่าแต่พอผลงานเรา on air ออกมาแล้วคนดูเอ็นดูในตัวละครไม่ว่าจะเป็นพ่อเพิ่มหรือภูผาเองแล้วแล้วพอเอ็นดูมาถึงตัวเราเองก็ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณครับผมใช่ตอนดีโสดครับ ก็มีแฟนคลับกันไปก่อนนะครับ ก็อยู่กันแบบนี้กันไปก่อนครับผมผมขอทุ่มกับงานให้เต็มที่ก่อนครับผมตอนนี้หรอผมขอแค่ คนที่คุยกันรู้เรื่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันได้ก็น่าจะดีครับผมหมายถึงว่าผมสามารถเป็นกำลังใจให้เขาได้ด้วยหรือว่าหรือว่าเขาก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยอย่างเงี้ยก็น่าจะดีอืมผมว่าความรักคือการให้มั้งครับเราเราให้ก่อน give and take อะเนอะถ้าเรารู้จักให้ความรักก่อนให้ความรักมีน้ำใจกับผู้อื่น ไม่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นความรักในรูปแบบของของแฟนเนอะกับใครก็ตามแต่ถ้ารู้จักให้ก่อนผมว่าเขาเขาจะให้กลับมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นการส่งต่อความรักก็มีเอ่อทองเอกหมอยท่าฉลงนะครับใกล้จะจบแล้วอีกประมาณ สี่ อี พี สุดท้ายครับผมก็เอ่อความ comedy จัดเต็มอยู่แล้วครับผมแต่ว่าตอนท้ายเนี่ยยังมีเรื่องราวดราม่าที่ที่รอเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมอยู่ครับยังไงก็ต้องติดตามนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องฟากฟ้าคีรีดาวนะครับเอ่อ นักแสดงใหม่ทั้ง สาม คนแหละครับ มีน้องพลแล้วก็น้ำหวานครับ ก็ฝากพวกเรา สาม คนไปด้วยครับ รับรองว่าดราม่าแล้วก็โรแมนติกแน่นอนฮะ